สวัสดีครับ ผมพี่หนวดมะนาวครับวันนี้พี่หนวดมะนาวหวาน วันนี้ไม่ใช่เป็นคลิปทำอาหาร แต่วันนี้จะเป็นคลิป ก.ไก่ในเมืองกรุง บ้านผมอยู่ในกรุงเทพ บรรยากาศแมกไม้ นะ ไม่เหมือนในกรุงเทพเลยใช่ไหมเหมือนกับต่างจังหวัด แต่นี่คือในกรุงเทพจริงๆนี่ครับไก่ของผม ฮะ เห็นไหม โน่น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 เฮ้ยไอ้นี่ปังปัดโถ ไก่ผมอะตอนนี้มีไอ้โต้งอยู่ตัวเดียวเนี่ย ไอ้โต้งคุมตัวเมีย10 ตัว ถ้าเป็นคนละงามไส้เลย ผู้ชายหนึ่งคนมีเมีย10 คนเนี่ยโอ้โห งามสะบัด เอาไหม นี่ตัวเมียผมเนี่ย ตัวเมียนี่ชุดนี้ได้มาจากลพบุรี7 ตัว มาจากปราจีนตัวหนึ่ง มาจากข้างบ้านพร้อมไอ้โต้งในตัวหนึ่ง ฟักไข่ตวง นี่คู่นี้สวยไหมเนี่ย อันนี้มันเป็นตัวผู้อยู่ตัวนะครับแต่ว่ามันยังเด็กอยู่ เอาละ เนี่ยบรรยากาศบ้านๆของผมจริง วันนี้ไม่ได้ทำอาหาร แต่ว่าเอาไก่บ้านๆมาให้ดู เพราะว่า บ้านผมเนี่ย มันเป็นธรรมชาติยังมีธรรมชาติหลงเหลืออยู่ในกรุงเทพนะครับ ถึงแม้จะมีอพาร์ตเมนต์ขึ้นอยู่ใกล้ๆข้างบ้านผมเลยเนี่ย เห็นอพาร์ตเมนต์ไหม แต่บ้านผมก็ยังเป็นบ้านๆมีต้นไม้ลายล้อมรอบบ้าน มีสีเขียว ของต้นไม้มีดอกไม้สีเหลืองๆ เอาละครับวันนี้ จบกันแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยว ไว้เจอคลิปทำอาหาร แต่ไก่เนี่ยผมไม่ได้ให้ทำอาหารแน่นอน เลี้ยงไว้เอาลูกอยากจะรวยเป็นฟาร์ม เพาะไก่ชนเขาบ้าง ครับแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย